เดี๋ยวเสียงเพื่อนยางมาละ ได้
เปลี่ยนใจแล้วอ่ะ
อะไร
เปลี่ยนใจแล้วหนูเอาสีเขียว สีเขียวจริงๆบอกว่าให้เติมน้ำก่อน
เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวนะ
เติมน้ำ
เอ้ยเดี๋ยวขาดหรืองั้นเดี๋ยวขาดนะลูกระวัง เราต้องไม่เราต้องถือไอ้ตัวข้างบนแล้วก็กระปืนมันเออโอเคเดี๋ยวแม่ไปทำให้
แล้วก็เติมน้ำ
โอเคโอเค
แม่อันเก่าหนูไม่ชอบ
จ้ะ เดี๋ยว
แต่ว่ามันหนูชอบสี
เดี๋ยวแม่ตักให้เอ้ยเดี๋ยวแม่ล้างให้ก่อน
ปูปูไม่ทำไม่หน่อย
โอเคโอเค
แต่เพชรมันกดตรงไหนอ่ะเอาตรงนี้
เออใช่ใช่ ใช่อย่างนั้นแหละลูกอย่างนั้น <laughs> ดูดิอันนี้ทำหน้าดูได้ทำหน้า
เอายิง
<laughs> ดีใจหลายเมื่อกี้ใครร้องไห้ ใครร้องไห้เมื่อกี้
หนูพ่ออยากได้ปืนฉีดน้ำ
<laughs> หมาไหน โอเคโอเคขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายัง
หนูโดน หนูโดนเพื่อน ยิงปืนใส่เนี่ย
โอเคโอเคโอเค จ้าจ้าจ้าแม่รู้แล้ว